สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็ จะสิ้นเดือนแล้วนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ สั่งของนะครับทั้งปลายทางทั้งแบบโอนเงินนะครับรอนิดนึงนะครับบางที่ขนส่งก็ช้ามาก บางที่เป็นอาทิตย์ยังไม่ถึงเลยนะครับลูกค้าที่สั่งประกอบ Power Amp มาต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะ นะครับถ้าจะใช้ขนส่งอื่นมันก็ไม่อุ่นใจนะครับเพราะว่า มันจะมีปัญหาเรื่องการ รับประกันสินค้านั่นเองครับผมก็เลยยังใช้ขนส่งที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ ก็วันนี้มี Power Amp นะครับ มือสองว่าจะรีวิวนานแล้วแหละนะครับเป็นประดิษฐ์นะครับ อ่า Power Amp ยี่ห้อประดิษฐ์นะครับ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับเป็น MOSFET นะครับเป็นหน้าทองนะครับแท่นนี้นะครับ สภาพเครื่องเดิมๆนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับโอนเงินเท่านั้นนะครับไม่มีปลายทางนะครับเพราะว่าตัวเครื่องใหญ่แล้วก็ยาว น้ำหนักเกินนะครับน้ำหนักเกินน้ำหนักประมาณห้าสิบสอง ห้าสิบสามโลนะครับน้ำหนักห้าสิบกว่าโลเลย นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับเอาไปขับเบสได้นะครับข้างละสองนะครับ แน่นๆนะครับเป็น MOSFET ดำนะครับตัวนี้นะครับ ตำหนิก็จะมีตัวนี้นะครับบุบนิดหน่อยนะครับนะตัวหน้าเครื่องก็สวยๆนะครับหูก็สวยๆนะ นะครับวันนี้ไม่ได้ test เสียงให้ให้ชมให้ฟังกันนะครับเพราะว่าตู้ลำโพงเอาไปออกงานนะครับไม่มีตู้ test เลย นะครับก็เลยต้อง นะครับมารีวิวแบบนี้แหละนะครับว่าคนสนใจเยอะนะครับแต่อยากเห็นวิดีโอว่าเป็นยังไงบ้างอยากให้ รีวิวหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับไฟ วี ยู เป็นนะครับเป็นแบบวิ่งนะครับนะครับเป็นแบบวิ่งขึ้นนะครับหลายเม็ดมากนะครับประมาณ สิบเม็ดนะเออยี่สิบเม็ดนะครับโห ยี่สิบเมตรคือยาวมากนะครับตัวเครื่องยาวนะครับหม้อแปลงใหญ่ไม่ต้องไปพูดถึงหม้อแปลงนะครับในรูปอาจจะดูไม่ใหญ่ แต่ของจริงใหญ่นะครับ ไฟ วี ยู นะครับเป็น super bright นะครับนะ แอล อี ดี super bright นะครับเม็ดใสๆนะ นะครับเม็ดใสๆนะครับ volume นะครับเป็นแบบ น่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือพลาสติกนะครับมีตัวล็อก volume ด้วยนะครับด้านข้างจะมีรูขันน็อตนะครับ ตัว volume จะมีเม็ดไฟนะครับมีเม็ดไฟ แอล อี ดี นะครับโชว์สถานะสวยๆนะครับด้านข้างก็จะเป็นไฟวนนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เป็นไฟวนสวยๆนะครับ เป็นไฟวนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟโปรเทคนะครับสวยครับหน้าทองนะครับ หน้าทองตัวนี้สวยๆเลยนะครับจะปิดเครื่องก่อนนะครับ เสียงพัดลม นะครับก็สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูด้านในกันนะครับด้านในก็จะดูก่อนที่หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่มากนะครับ หม้อแปลงไฟหม้อแปลงจะอยู่ที่หกสิบแปดโวลต์เดี๋ยวนะครับผมดูก่อน ให้ผมดูก่อนนะครับ หกสิบแปด ศูนย์หกสิบแปดนะครับ ไฟหม้อแปลงอยู่ที่หกสิบแปด ศูนย์หกสิบแปดนะครับ อ่าหม้อแปลงใหญ่มากนะครับ สูงนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ แต่มีฝุ่นนะครับ ไม่มีสนิมมีฝุ่น นะนะครับหม้อแปลงลูกนี้ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ อ่าหม้อแปลงลูกนี้ไม่มีไฟย่อยนะครับ เป็นหม้อแปลงไฟหลักโดยเฉพาะเลยนะครับ นะนะครับ ถ้าหม้อแปลงทั่วไปในแอมทั่วไปเนี่ยเราจะเห็น อ่าหม้อแปลงที่มันมีไฟย่อยนะครับ แต่หม้อแปลงประดิษฐ์นะส่วนมากมันจะไม่มีไฟย่อยนะครับ ก็คือมันจะมีไฟหลักก็คือไฟ หกสิบแปด ศูนย์หกสิบแปด ก็คือไฟหลักที่จะไปเลี้ยงวงจรขยายนี่สามเส้นนี่ไปเลี้ยงเลยไม่มีไฟย่อย ไฟย่อยมาจากไหน ไฟย่อยจะมีหม้อแปลงมาต่างหากนะครับ นี่คือหม้อแปลงนะครับ ไม่ใช่สนิมนะครับ เป็นฝุ่นแค่นั้นเองครับ เอาไปทำความสะอาดเอา สภาพเครื่องยังสวยงามเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับหม้อแปลง ไฟเลี้ยงวงจรประมาณร้อยนิดๆนะครับร้อยนิดๆนะครับ ผ่านวงจรบิดแล้วก็จะเป็นร้อยนิดๆนะครับ นะนะครับ ผ่านวงจรก็จะเป็นร้อยนิดๆนะครับ ร้อยโวลต์นิดๆนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ไฟสูงนะครับนะไฟสูงมาก ตัวโปรเทคป้องกันลำโพงก็จะเป็นวงจรนะครับ ใหญ่ๆมาแบบนี้เลยนะครับ รีเลย์มี ใช้สี่ตัวนะครับ เพราะว่ากระแสสูงนะครับนะกระแสสูงเวลาไฟออกลำโพงอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะนะครับ ทำให้มันทนทานมากขึ้นนะครับนะนะครับ ทีนี้มาดูไดโอดนะครับไดโอดก่อนนะครับ ไดโอดนะครับมีสองตัวนะครับ เป็นไดโอดนอกนะครับนะสีดำๆนะ มันจะเป็นสีดำนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นไดโอดนอกที่เขาจะฮิตใช้ใน แอมนอกๆกันนะครับ แอมต่างประเทศเขาจะนิยมใช้กันนะครับ เราจะเห็นใน power amp Cloud นะครับไดโอดสีดำๆแบบนี้นะครับ มันจะมีของก๊อปและของแท้ด้วยนะครับ บางคนก็ นะครับต้องดูดีๆนะครับเนาะนะครับ บอร์ดไดบอร์ดเดิมนะครับบอร์ดไดบอร์ดเดิมนะครับ ตัว R นะฮะ R เกือกม้าเนี่ยผม fix ค่าให้แล้วนะครับ ก็คืออนาคตมันจะไม่มีเสียงแหบเสียงบี้แน่นอนนะครับว่า fix ค่าทั้งสองบอร์ดให้แล้วนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าส่วนมากที่อาการมันเสียมันจะมันจะเสียเพราะว่าค่า R มันนี่แหละครับ R มัน R เกือกม้าก็คือเหมือน volume นี่แหละครับ มันจะปรับค่าได้ พอปรับค่าได้เนี่ยมีฝุ่นมีอะไรมันค่ามันอาจจะปรับสูงขึ้นหรือต่ำลงทำให้อ่า power amp เรามีปัญหานะครับ ผมก็เลย fix ค่าให้เลยนะครับเนาะนะครับ fix ค่าให้เลยนะครับในมาตรฐานแค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ fix ค่าให้เลยบอร์ดเดิมครับบอร์ดเป็นของประดิษฐ์นะครับนะใครดูก็รู้ว่าเป็นของประดิษฐ์นะครับ นะสวยงามนะครับ อ่าบอร์ดได้สวยงาม ทีนี้มาดูที่ capa นะครับจะไปโดนสายไฟอีกนะครับ capa นะครับจะเป็นลูกใหญ่นะครับ เหมือนอ่าเหมือนอะไรล่ะ อ่า capa จะลูกใหญ่เหมือน อะไรนะแอม แอมอะไรเนาะผมคือลืมเนาะบัดนี้ แอมอะไรเนาะนี่เนี่ยนี่เนี่ยลืมนะครับ แอมตุลา <laughs> แอมตุลาแอมพวก modify นะครับ นะครับก็ลูกใหญ่มากเท่าแขนนะครับนะเป็นคาปาแท้นะครับเกียรติพรีเมียมเลยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน เจ็ดพัน ไมโครฟาราดต่อลูกนะครับ อ่า ร้อยโวลต์นะครับแต่ขนาด peak อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโวลต์นะครับขนาด peak นะครับ peak ได้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโวลต์ นะครับ ก็สวยงามเลยนะครับเครื่องใหญ่ยาวนะครับ ก็ MOSFET ก็จะเป็น MOSFET ดำนะครับนี่นะครับ MOSFET ดำนะครับ นะ แรงนะครับแรงนะครับเร่งติดมือดีมากเสียดายวันนี้ไม่ได้ลองนะไม่มีตู้นะครับไม่มีตู้ให้ชมให้ลองกัน นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหูจับนะครับตัวเป็นหูจับสวยๆนะครับเป็นสีมาจากบริษัทนะครับสีดำมาจากบริษัทนะไม่ใช่สีมาพ่นใหม่นะครับนี่ นะครับนะก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ประดิษฐ์นะครับนะสวยๆนะครับด้านหลังเครื่องสวยมากนะครับไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยอะไรเลยคือ ถนอมเครื่องมากเลยนะครับนะถนอมเครื่องมากเลยนะครับตัวหนังสือครบสกรีนทุกตัวนะไม่มีสนิมนะด้านหลัง ขั้วลำโพงก็เป็นขั้วดำแดงนะดำแดงดำแดงอันนี้ก็สวิตช์เลือกนะครับสเตอริโอ mono นะครับก็มีแจ็คแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วก็แจ็ค phone นะครับเป็นก็เป็นแบบแจ็ค phone เนาะ นะครับ ก็เป็นแจ็ค phone นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับก็จะเป็นแจ็ค phone ให้ นะครับ ก็ ใช้งานก็ถือว่าโอเคนะครับเสียงดีมากนะครับ ให้เอาไปดันเบสอย่างเดียวนะครับอย่าไปดันเสียงกลางผมรู้สึกว่ามันเบสออกมาเยอะมากนะครับ นะครับเบสมาเป็นลูกเป็นลูกเลยพัดลมนะครับ ก็ข้างละตัวนะเป็นพัดลมยี่ห้อดีเลยนะครับนะ อ่ายี่ห้อดีเลยไม่ใช่ของจีนนะพัดลมเป็นของน่าจะเป็นของไทยแลนด์นะครับตัวนี้นะครับ ตะแกรงไม่เป็นสนิมนะครับไม่มีสนิมที่ตะแกรงนะครับนะไม่มีสนิมที่ตะแกรงนะครับ สวยๆนะครับสนิมก็มีตรงนี้หน่อยนะครับ มีตรงนี้หน่อยนะครับแล้วก็มีตรงนี้หน่อยนะครับก็จะมีตรงที่มันถลอกนะครับด้านข้างก็สวยงามนะครับ อ่าสวยงามเลยทีเดียวเนาะนะครับ ก็มุมสูงก็จะประมาณนี้นะครับมุมสูงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็ นะครับอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับทั่วไทยนะครับไม่มีปลายทางนะครับ ราคานี้ถูกแล้วนะครับ ราคานี้ผมบอกเลยว่าถูกนะครับ ถึงจะเป็นเฟสดำก็แล้วแต่แต่ราคานี้ถูกแล้วนะ นะครับ อ่านะครับราคานี้ถูกแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นระบบสเตอริโอนะครับก็คือซ้ายขวานะครับเล่นซ้ายเล่นขวาได้ ถ้าเป็นประดิษฐ์บางรุ่นมันจะมี volume ตัวเดียวมันจะเป็น mono นะครับเวลาเราซื้อนะดูดีๆนะ บางคนซื้อนะนะครับยังไม่รู้ mono ยังไม่รู้สเตอริโอเลยนะครับนะ นะครับ บางรุ่นมันเป็น มันเป็น mono นะครับนะ นะครับแต่ตัวนี้เป็นสเตอริโอนะครับเหมือนแอมรุ่นใหม่เลยนะครับก็ สามารถเอาไปขับเบสนะครับต่อข้างได้นะครับเร่งได้สบายนะครับ สำหรับประดิษฐ์แท่นนี้นะครับ ถ้าไปอยู่ตามร้านนะครับถ้าไปอยู่ตามร้านเครื่องเสียงนะครับแท่นนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน แน่นอนนะครับเพราะว่าสภาพเครื่องยังสวย นะครับสนิมกว่านี้เขายังขายแพงกว่านี้เลยนะครับ สภาพเครื่องยังสวยนะครับไม่ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน แน่นอนนะแต่ผมขายแค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทแค่นั้นนะครับ เพราะว่า ราคาเขามาแค่นี้ผมก็ให้แค่นี้นะครับผมนะไม่ได้บวกเพิ่มอะไรเลยเนาะ เผื่อใครให้ค่าขนมก็ดีนะครับ เพราะว่าลงให้เขานะครับเจ้าของคลิปเขาเจ้าของเครื่องเขาก็ดูคลิปอยู่ นะครับก็ลงขายให้เขา ส่วนตัวคาดตัวนี้มันเป็นรอยอะไรนะครับช่างเอ็กซ์นะครับนะผมอธิบายดีกว่านะเดี๋ยวบางคนก็จะว่านะ คือมันจะเป็นฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำ รองฝาปิดนะก็คือแบบว่ามันจะเป็นฟองน้ำ เส้นฟองน้ำนะครับ อ่าโฟมพูดได้ง่ายเลย รองไว้แล้วก็ฝามาปิดปุ๊บฝามันจะไม่โดนหม้อแปลงนั่นเองนะครับมันก็เลยเป็นรอยใหม่ อ่ามันก็เลยมันก็เลยใหม่กว่าตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับสามารถทำความสะอาดได้นะครับเนี่ยเป็นฝุ่นแบบนี้นะครับสามารถทำความสะอาดได้โดยการเอา อ่าอะไรล่ะมาเช็ดนะพวกแว็กพวกอะไรเนี่ยมาเช็ดออกมันก็จะเป็นสีใหม่นะครับแต่ผมไม่ทำให้เพราะอะไร เพราะผมอยากให้เห็นสภาพเครื่องที่แท้จริงนั่นเองนะครับนะผมไม่ค่อยทำความสะอาดหรอกนะครับส่งไปลูกค้าไปทำความสะอาดเองรวดนะครับไม่มีเวลาให้ นะครับเพราะว่าเราขายเราก็ไม่ได้อะไรด้วยกับลูกค้าอยู่แล้วนะนะครับก็ อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยฝุ่นเฉยๆนะครับเนี่ยนะฝุ่นเฉยๆไม่มีสนิมนะเอา ฟองน้ำชุบพวกอะไรที่เขาใช้ขัดเงานะขัดออกอ่าเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะน้ำยาที่ขัดเบาะมอไซค์อะไรเงี้ยผมจำไม่ได้ นะครับก็เช็ดออกแค่นั้นยังสวยนะสวยด้านนี้ก็สวยนะ นะ นะครับสวยงามนะครับตัวนี้ไม่เป็นสนิมไม่มีผุนะไม่มีสีผุแตกนะตะแกรงตรงนี้ไม่มีสีผุแตกมีสนิมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฉยๆนะครับน็อตเนิร์ดอะไรนะครับเดี๋ยวน็อตเนิร์ดเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วกันเนาะเดี๋ยวเผื่อท่าน service นะมันขึ้นสนิมแล้วมันจะ service ยากนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะ เปลี่ยนเป็นน็อตใหม่เลยให้นะครับนะ ท่านไหนที่จะเอาไปใช้นะครับ สนใจโทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า นะนะครับไม่มีมัดจำนะอ่าไม่มีไม่มีไอ้นั่นนะไม่มีจองแล้วก็มัดจำนะ นะครับนะโอนใครโอนให้ก่อนเลยนะครับ ท่านไหนที่โอนมาไม่ต้องกลัวว่าโดนโกงนะได้รับของแน่นอนครับได้รับของแน่นอนอันนี้ยืนยันเนาะ นะนะครับนี่ก็อยู่บ้านนะครับนี่อยู่บ้านนี่ทะเบียนรถเนาะ อ่าทะเบียนรถอันนี้ก็ บ้านนี่ครับผมใครเคยมานะครับก็จะรู้ดีนะครับไม่ไม่โกงนะครับไม่โกงนะ ส่งของให้แน่นอนนะครับบางคนโอนเงินมาเป็นสามเดือนนะครับแต่ยังไม่มาเอาของผมก็ยังเก็บไว้ให้นะเพราะผมไม่เอาไปขายอยู่แล้วผมเป็นคนไม่ได้ร้อนตังอะไรนะแต่บางทีเราร้อนตังเราก็ไม่ไม่เอาของลูกค้าไปขายอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ยังไงสักวันหนึ่งเราก็ต้องนำมาคืนลูกค้าใช่ไหมนะครับ แล้วมันมีปัญหานะ ผมจะไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นนะ นะครับ ก็ยืนยันแน่นอนนะครับว่าได้รับของแน่นอนนะครับสำหรับท่านไหนที่โอนเงินมานะครับนะรอรับหน้าบ้านนะครับ รอรับหน้าบ้านได้เลยนะครับสำหรับสินค้านะครับแท่นนี้นะครับท่านไหนที่สนใจเห็นสอบถามกันมาเยอะอยากดูรีวิวนั่นแหละ ก็เลยจัดให้ไปนะครับ heatsink หนาๆนะครับ heatsink หนาๆรับประกันได้เลยเครื่องนี้เดิมนะครับ ไม่มีการปรุงแต่งอะไร เพราะว่าทำไมถึงเดิมนะครับ เวลาท่านดูเครื่องเดิมไม่เดิมนะ จะเป็นประดิษฐ์หรือ power amp MOSFET รุ่นอื่นนะ ดูเดิมไม่เดิมนะท่านดูรูรูขันน็อตนะนะครับ รูขันน็อตด้านล่างเนี่ยนะครับพลิกดูด้านล่างได้นะครับพลิกเครื่องดูด้านล่างได้ ว่ารูน็อตนะครับ ที่ยึดอุปกรณ์เนี่ยนะครับ มันตรงกับรูเดิมไหมมันมีรูเจาะเพิ่มเติมไหมนะครับ เจาะเพิ่มเติมเยอะมูลอุยปุยอยู่นะครับถ้ามันเจาะมูลอุยปุยอยู่นี่เครื่องบ่เดิมแล้วนะครับแต่ถ้ามันเจาะเดิมมาจากบริษัทโรงงานมันก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อุปกรณ์เดิมทุกอย่างนะครับเนาะนะครับเนาะอ่านะครับอ่าเฟสดำนี่เป็นเฟสดำมาจากโรงงานนะครับนะ เป็นฮิตาชิแท้นะครับฮิตาชิแท้นะครับ มันไม่ใช่แต่ก่อนมันไม่ได้ใช่เป็นเฟสหมวกนะ ถ้าเฟสหมวกนะเราจะดู shrink ได้เลย heatsink มันจะเป็น heatsink มันจะมีรอยเจาะใส่เฟสใส่เฟสอ่าใส่เฟสที่มันเป็นจานบินนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นใส่เฟสดำมาเลยนะครับอ่ามันจะมีรูใส่เฟสดำคือรูเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นอ่าใส่เฟสหมวกมามันก็จะมีหลายรูเนาะเพราะมันต้องมีรูขันน็อตรูขามันนะอันนี้คนที่เล่น MOSFET รู้ดีนะครับ หรือคนที่ใช้เครื่องรู้ดีนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับ สภาพเครื่องงามนะครับ add ไลน์มาก็ดีนะครับผมนะเดี๋ยวท่านไหนที่จะโอนมัดจำก่อนก็ได้นะครับ เผื่อหลุดเผื่อกลัวแบบไม่ได้ของก็มัดจำไว้ก่อน แต่ก็ต้องรีบโอนในส่วนที่เหลือมาผมจะได้ส่งให้นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ไม่ใช่อะไรหรอกมันนานแล้วนะครับ มันรกนะ เครื่องยาวนะผมไม่ได้วัดให้นะครับ ถ้าวัดก็ประมาณนิ้วชี้นะครับ เกือบถึงจักแร้ผมนะครับ ก็ยาวอยู่นะครับ จะประมาณ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะ เฉพาะตัวกล่องนะ ยี่สิบเอ็ด นิ้วป่ะตลับเมตรก็ไม่ได้เอามานะครับอ่ะสนใจก็โทรเข้ามาได้ครับผม add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เนาะนะครับ ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ใครที่เล่น MOSFET อยู่ก็ชอบกันนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็ก็ผ่านแค่นั้นเองก็แค่เข้ามาดูเนาะนะครับนะชอบใครชอบมันไม่เหมือนกันนะครับ ขนาดการกินยังชอบไม่เหมือนกันเลยเนาะนะครับ การกินเนี่ยยังชอบไม่เหมือนกันเลยนะครับนะจะให้ชอบเหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมนะนะครับอ่าโอเคคลิปนี้ขอบคุณนะครับอ่าเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ